ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน การฆ่าตัวตายย่อมมี มูลเหตุสาเหตุมากมาย วิเคราะห์ตรงไหนมันก็อาจจะถูกต้อง แต่ว่าการที่ให้สติต่อคนที่จะไม่คิดฆ่าตัวตายนั้นเป็นเรื่องสำคัญ อาตมาภาพจึงวิเคราะห์มูลเหตุของการฆ่าตัวตายไว้ว่าเลี้ยงตนเองไม่ได้น้อยใจ อับอายขายขี้หน้าท้าทายคิดว่าไม่มีความหมายสำหรับคนรัก ทุกเจ็บหนักแล้วท้อแท้ บางคนฆ่าตัวตาย เพราะว่าเจ็บ ป่วยหนักและเกิดความท้อแท้ แต่ท่านผู้ชมสังเกตไหมคนที่พิกลพิการมาแต่เกิด ไม่มีใครฆ่าตัวตายท่าน จะมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่คนที่มือตีนดีเคยอยู่ดีมีความสุข เเคยบันเทิงเริงรมเคยเข้างานสังคม เคยมียศมีเกียรติ เพราะเจ็บป่วยเขาและเกิดความท้อแท้เพราะเอาไปเทียบกับสิ่งที่เคยได้ ว่าเมื่อครั้งก่อนก่อนนั้นวันที่แล้วๆมานั้นเราเคยมีความสุขอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ตอนนี้มาเจ็บหนัก ก็เกิดความท้อแท้จึงหาวิธีการฆ่าตัวตาย เช่นยิงตัวตายบ้าง กินยาตายบ้าง ผูกคอตายบ้าง สิ่งเหล่านี้มันก็เกิดจากอะไรเกิดจากความรู้สึกถึงความสุขเก่าๆแล้วมันไม่ได้คืนมา ถามว่าแล้วคนในโลกนี้มันไม่เจ็บมีไหม ไอ้ที่เจ็บมากกว่าเราทำไมเขาไม่ฆ่าตัวตายเพราะเขานึกปลงสังขารว่าสังขารเรานี่มีเกิดก็ต้องมีแก่มีแก่ก็ต้องมีเจ็บเจ็บด้วยโรคอะไรก็แล้วแต่นะถ้าทนไม่ไหวถึงภาวะทนไม่ไหวโรคภัยไข้เจ็บมันก็จะทำลาย ร่างกายเราเองไม่ต้องไปฆ่าตัวตาย ให้ประวัติมันเสียหายให้คนมันเสียใจ ให้คนอยู่ข้างหลังอับอายขายขี้หน้าให้ประวัติเราด่างพร้อย เพราะฉะนั้นเมื่อไรก็ตามถ้าเจ็บหนักแล้วอย่าไปคิดฆ่าตัวตายถ้าเจ็บหนักเดี๋ยวมันตายเอง ถ้าเจ็บหนักแล้วนะโดนทอดทิ้งก็ต้องมานึกถึงว่าโอ้เราไม่เคยทำอุปการะคุณต่อใคร เมื่อตอนเราอยู่ดีมีความสุขนั้นเราเห็นแก่ตัว เราชอบดุด่าว่ากล่าวคนเราชอบเอาเปรียบเหยียบคน เออเราไม่เคยดูแลใครเราไม่เคยเลี้ยงใคร ถึงวันนี้เจ็บป่วย ก็เหมาะแล้วที่เขาจะไม่ดูแลเอาใจใส่เราเพราะพฤติกรรมเราอย่างนี้ก็ต้องยอมรับสภาพความเป็นจริง แล้วไม่ต้องไปฆ่าตัวตายแล้วเดี๋ยวมันตายไปเองไม่ต้องเสียประวัติหรอกท่าน เพราะฉะนั้นใครที่เจ็บป่วยแล้วคิดฆ่าตัวตายเลิกคิดซะเดี๋ยวมันตายเองจะได้ไม่เสียประวัติไม่เสียใจแก่คนที่เกี่ยวข้อง